ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ วันที่ ห้า เดือน ห้า วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ห้า พรีเมียร์ลีก แน่ ใครเป็นเด็กของชั่วโมงนี้ก็ต้อง ออกอาการ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะครับ <laughs> ไม่จบก็เหมือนจบ ว่าอย่างนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ คืนนี้จะเปิดแอนฟิลด์ ลงทำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบหก กับ น้องไก่นะครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ สถานการณ์ ล่าสุดนะครับ อย่างที่ทราบ ลิเวอร์พูล การันตีเป็น ทีมที่ สาม ที่จะเข้าไปเล่นใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ หลังจากน้องไก่นะครับ ล่าสุดน้องไก่ออกไปพ่ายให้กับเชลซีไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ สถานการณ์ ตอนนี้สเปอร์เนี่ย มีโอกาสที่จะเบียดนะครับเข้ามาเป็นที่ สี่ แย่งอันดับที่ สี่ กับ แอสตันวิลล่าได้นะครับ ส่วนแอสตันวิลล่า มีโอกาสสูงนะครับ ถ้า สามารถ ทำผลงาน ดีเอาชนะรวดใน สาม เกมที่เหลือและลิเวอร์พูล เก็บคะแนนไม่ได้ ก็มีโอกาสแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นที่ สาม ก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ตาม ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า วิลล่าเอง ก็ต้อง ระวังสเปอร์จะแซงทางโค้งนะครับ โอ้ มันงูกินหาง สาม ทีมเนี่ยนะครับ เพราะว่าในค่ำคืนนี้หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ ต้อนรับไก่ เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่แอนฟิลด์แล้วนะครับ สัปดาห์หน้า ลิเวอร์พูลก็จะต้องออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะ โอ้ เนี่ย มันก็เป็นเกมชี้ขาดแล้วอะที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า จะเป็นใครนะครับ แย่ที่สุดลิเวอร์พูลยังไงก็ไม่ได้ต่ำกว่าอันดับที่ สี่ นะครับ ส่วนสเปอร์มีโอกาสไปถึงที่ สี่ ได้นะครับ ถ้าทำผลงานได้ดี และวิลล่าเองนะครับ มีโอกาสแซงลิเวอร์พูลขึ้นเป็นที่ สาม ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องระวัง น้องไก่ไว้ด้วยนะครับ โอ้ นะ เห็นสถานการณ์การแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแล้ว อืม ก็น่า น่าจะเป็น <laughs> เดิม เดิม กลายเป็นม้าสามตัวแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ ทีมที่จะแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีก เอาละลิเวอร์พูลลอยตัวไปแล้วนะครับ ก็เหลือวิลล่ากับสเปอร์ ส่วน สถานการณ์การลุ้นแชมป์ ลิเวอร์พูลก็ คงต้อง ยอมรับ ความจริงแหละนะครับ ว่าโอกาสที่จะ ลุ้นแชมป์ในปีนี้ น่าจะ จบลงไปแล้วนะครับ แม้ ในทาง ทฤษฎี มันก็ยัง เป็นไปได้ แต่ เมื่อ หันไปมอง ผลงาน ผู้ท้าชิง แชมป์ประจำปีนี้นะครับทีมลุ้นแชมป์ประจำปีนี้อย่าง อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ต้องบอกว่า มันจบแล้วล่ะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ อาร์เซนอล เล่นก่อน เปิดบ้าน อัดบอลหมัดไปสามดอกนะครับ เออนะ นำเป็นจ่าฝูงต่อไปเป็นที่แน่นอนอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ในขณะที่คู่ดึก แมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ กลัวจะน้อยหน้านะครับ อัดวูฟหมาป่า ถึงกับชะตาขาดแพ้ไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห แมนซิตี้เมื่อคืนนี้อัด หมาป่าไปห้าดอกนะครับ สี่ประตูมาจาก เออร์ลิงฮาลัน และก็นำ ทำให้ฮาลันเมื่อคืนนี้ยิงสี่ประตู นะครับสามประตูในครึ่งแรกและอีกหนึ่งประตูในครึ่งหลัง นำเป็นดาวซันโว เดี่ยวเลยในขณะนี้นะครับก็ ซิตี้ยังมีคะแนนตามหลัง อาร์เซนอลอยู่หนึ่งคะแนน แต่ มีเกม ตกค้าง เหลือมากกว่าอาร์เซนอลอยู่อีกหนึ่งนัด นั่นหมายความว่า แมนซิตี้ คือผู้กุมชะตาชีวิต ของตัวเอง โดยสมบูรณ์ โดยไม่ต้องไปสนใจ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่นะครับฟุตบอล มัน อะไรมันก็เป็นไปได้แหละนะครับ เหลือการแข่งขันอยู่อีก สองนัด สามนัด นะครับสำหรับทีมลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอลกับซิตี้ ก็ พลาดไม่ได้ทั้งสองทีม ก็เดี๋ยวติดตามการลุ้นแชมป์ส่วนคืนนี้นะครับเด็กหงส์ ถึงแม้ว่าการลุ้นแชมป์มันจะ จบลงไปแล้วนะครับ เราก็ ยังมี ภารกิจที่จะต้อง support ทีมรักของเรานะครับคืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง ที่แอนฟิลด์ ต้อนรับน้องไก่ ไม่เป็นไรนะครับก็เล่นให้เต็มที่ สปิริต ทุกอย่างที่ต้องมี เพื่อ เป็น ความทรงจำที่ดี ในการ คุมทีม ของเจอร์เกนคล็อปนะครับ อีกสามนัดเท่านั้น นัดนี้ เป็น อีกนัดหนึ่งในแอนฟิลด์ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แหละเจอไก่หรือเจอสเปอร์นี่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ได้นะครับ ก็ ทำให้เต็มที่ ผลออกมาเป็นอย่างไร เรามาอัปเดตกันนะครับส่วน การ จะได้มาซึ่งผู้จัดการทีมซึ่ง แล้วก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่า น่าจะเป็น ผู้จัดการทีมของเฟเฟเยนูร์ด รอตเตอร์ดัมนะครับ จากลีกฮอลแลนด์นะครับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับก็ ตอนนี้ข่าวเริ่มก็เริ่มมารายวันเลยนะครับรายชั่วโมงก็มีนะครับค่อนข้างจะแน่นอนแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าให้ชัดเจน เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมา ดูกันว่าเอ๊ะ อาร์เนอร์สล็อตจะ มา ทำอะไรที่ลิเวอร์พูลนะครับพอที่จะฝากผีฝากไข้เป็นความหวังให้กับ เด็กหงส์ เหมือนที่เจอร์เกนคล็อปทำมาตลอดเวลาแปดปีที่ผ่านมา ก็ มีเรื่องน่าสนใจให้ติดตามนะครับ ดูมันไม่คึกคักนะ แต่ไม่เป็นไรอันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้นะครับฟุตบอลนะครับแฟนคลับก็อย่างนี้แหละปีนี้ก็ถือเดิมเดิมเราไม่ได้มีคิดว่าอะไรคือคือสิ่งที่ได้วันนี้ได้ได้ ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยติด top four เป็นที่แน่นอนแล้ว ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับถ้าเมื่อมองย้อนไปตอนต้นฤดูกาลนะครับแถมยัง ได้ ถ้วยคาราบาวคัพ มาประดับสโมสรอีกหนึ่งใบนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะนะครับระหว่างทางอาจจะไป ก็เรียกว่าอะไร มีประกายความหวังขึ้นมาวูบวูบวาบวาบ มันก็ผ่านไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ฤดูกาลนี้ทำได้ดีที่สุด ขณะนี้ก็ โอเคแล้วนะครับ ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ แต่ไม่เป็นไรนั้นนั้นอีก อีกหลายเดือน เพราะว่า โอ้โห จบฤดูกาลนี้ยังไม่จบนะครับ อีกสามนัดเราถึงจะจบ และ ปิดฤดูกาลคราวนี้มียูโรเปียน ไม่ไม่ยู เป็นไร ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปใช่ไหม ยูฟ่าคัพใช่ไหม เขาเรียกอะไรทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขอไป ก็คือ ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปแหละนะครับ ก็ มี มาคั่นรายการก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีก โอ้ นะ ก็ติดตาม ในฐานะ แฟนคลับเราก็ support ทีมรักแหละ ประมาณนี้แหละ อารมณ์หงุดหงิดมันมีบ้างเราเข้าใจนะครับ ทีมงานสตาฟโค้ชเองเขาก็เต็มที่แหละ บางทีก็เกิดอาการหงุดหงิด มี กระทบกระทั่งกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับ ก็ยังไงก็ ต้องเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์มีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกแต่ เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือ ลิเวอร์พูลนะครับ ยังไงก็ลิเวอร์พูล เป็น The Kop ก็ ต้อง support ทีมรักของเรา หลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ